เพราะการบริการที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นได้เอง แต่เกิดจากการวางแผนที่ชัดเจนและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ภายใต้แผนการติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ราชการสะดวกที่ครอบคลุมในทุกมิติ ทั้งด้านสถานที่ บริการ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ตั้งอยู่ที่อาคารหนึ่ง ชั้นหนึ่ง อาคารสำนักงานใหญ่ รฟม.เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยไม่หยุดพักเที่ยง รฟม.ให้ความสำคัญกับการออกแบบให้มีพื้นที่สีเขียว พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกตามแนวคิด Universal Design เพื่อรองรับการให้บริการแก่ประชาชนทุกกลุ่ม พร้อมใส่ใจสิ่งแวดล้อมด้วยแนวคิด Zero Waste ผ่านกิจกรรมแยกขยะภายในสำนักงานโครงการ เอ็ม อาร์ ที เอ สาม อาร์ ทั้งยังส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดด้วย Solar Rooftop เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน และเพื่อความสะดวกรวดเร็ว ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ยังจัดให้มีบริการประชาชนในรูปแบบ One Stop Service ตั้งแต่งานบริการข้อมูลรถไฟฟ้า งานกรรมสิทธิ์ที่ดิน งานเช่าพื้นที่ งานติดตามของหายได้คืน งานขออนุญาตก่อสร้างในเขตพื้นที่ปลอดภัย ตลอดจนงานบริการข้อมูลข่าวสารราชการ และงานรับเรื่องร้องเรียน ซึ่งสามารถใช้บริการได้ทั้งผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ ประชาชนสามารถนัดหมายล่วงหน้าผ่าน เอ็ม อาร์ ที เอ e-Service และใช้บริการตู้กดบัตรคิวอัตโนมัติที่จุดให้บริการ เพื่อจัดลำดับการให้บริการในทุกขั้นตอน ซึ่งทางศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ยังได้จัดทำผังภาพ แสดงขั้นตอนการให้บริการแต่ละประเภท พร้อมระยะเวลาในการให้บริการอย่างชัดเจน ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.มีช่องทางการให้บริการครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งบริการออฟไลน์ ห้า ช่องทาง บริการออนไลน์ ห้า ช่องทาง และช่องทางพิเศษเพื่อการทำงานเชิงรุกอีก หก ช่องทาง โดยแต่ละช่องทางได้มอบหมายผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ทั้งยังมีการบูรณาการร่วมกับกรุงเทพมหานคร ในการรับเรื่องร้องเรียนผ่านระบบ Traffy Fondue และระบบร้องเรียนของกระทรวงคมนาคม และเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ได้จัดทำคู่มือการให้บริการ คู่มือจัดการข้อร้องเรียน และ เอฟ เอ คิว เผยแพร่ผ่าน SharePoint ซึ่งจะทบทวนให้สอดคล้องกับการทำงานเป็นประจำทุกปี มีการอบรมเพิ่มทักษะให้พนักงาน และกำหนดระยะเวลาการตอบสนองประชาชนผ่านช่องทางต่างๆ ตาม เอส แอล เอ และวันนี้การใช้บริการศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ง่ายกว่าเดิม ด้วยระบบ เอ็ม อาร์ ที เอ e-Service ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อาร์ ที เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ใช้งานได้ครบทุกบริการ สะดวกทุกที่ทุกเวลา ซึ่งประชาชนสามารถสมัครสมาชิกเพียงครั้งเดียว ระบบจะจัดเก็บข้อมูลไม่ต้องกรอกใหม่ทุกครั้ง พร้อมติดตามสถานะความคืบหน้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครบจบในที่เดียว ปลอดภัยทุกขั้นตอนตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เวอร์ชันปี สองพันสิบสาม ไม่เพียงเท่านั้น ระบบ e-Service ยังออกแบบให้สามารถเก็บข้อมูลสถิติการให้บริการต่างๆ เพื่อวิเคราะห์และนำข้อมูลดังกล่าวมาพัฒนาการให้บริการ เช่น การปรับปรุงระบบเวลาการตอบสนองต่อช่องทางออนไลน์ให้สั้นลง การพัฒนาฐานข้อมูล Google Sheet สำหรับบริการจัดการข้อร้องเรียนด้วยสูตรคำนวณอัตโนมัติ และการใช้ เอ ไอ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ทำให้การบริการมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเพื่อสร้างความมั่นใจในทุกสถานการณ์ รฟม.ได้จัดทำแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการ บี ซี พี โดยมีการฝึกซ้อมจริงเป็นประจำทุกปี เพื่อรองรับการปฏิบัติงานในภาวะวิกฤตอย่างมีประสิทธิภาพ จากการรวบรวมข้อมูลสถิติผู้ใช้บริการศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีจำนวนผู้ใช้บริการผ่านช่องทางออนไลน์เฉลี่ยทุกงานบริการร้อยละ หกสิบแปดจุดหนึ่งเจ็ด เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ใช้บริการทั้งหมด ขณะเดียวกัน รฟม.ยังได้จัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจของประชาชนในการรับบริการของศูนย์ราชการสะดวก รฟม.พบว่าประชาชนร้อยละ เก้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ มีความพึงพอใจต่อการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการให้บริการที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา ทั้งหมดนี้คือความก้าวหน้า คือความเชื่อมั่นที่ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.ต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณภาพการบริการที่เหมาะสม เท่าทันยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เพราะเราเชื่อว่าบริการสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาตอบสนองชีวิตยุคDIGITAL คือหัวใจของเรา ศูนย์ราชการสะดวก รฟม.รฟม.ร่วมยกระดับชีวิตเมืองด้วยโครงข่ายรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนและนวัตกรรมเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน